ผมมีคอลลาเจนนะ อ่ะดูพร้อม คอลลาเจนคิดตัวนี้ ขอรับเต้นคิดตัวนี้ โอ้บักบักบักเกม เย็น เยอะเลย เดินว่ะ อ่ะ โอ้โหอัน คือ G O O M มา เราคิดกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวนะผมต้องทำมีไหม ยอมเก็บเพื่อคนดู โอ้ติดโกอ่ะ ก็เลยยอมเก็บ เพื่อคนดูได้ โอเค ไม่เป็นไรหรอก โอ้โหติดฟอร์มเต้นด้วย แค่นี้ไงก็ได้แล้วครับใช่ เราจะมาแอคเราจะมา ตัวนี้ ให้ดูกันเลยนะ มับหนึ่งตัว มับสองตัว มับหนึ่งตัวมับสองตัว มับหนึ่งตัว เฮ้ยแล้วใครอยู่ข้างๆเนี่ยมาพิมพ์อะไรอะ พิมพ์อะไรอะมับ คลิปนี้อายุ30น้ำหนัก กี่โลวะ ไม่รู้ อะไรจะเตะอะไร ไม่แลกอ่ะไม่แลกมันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม มับหนึ่งตัว มับหนึ่งตัวนี่ผมเพิ่งแลกได้แล้วเนี่ยคิดตัวนี้เอาแมลงปอไปแลกมา ไม่รู้ว่าคุ้มไหมแต่ผมอยากได้ โอเคครับผมไปวางนะ ผมเปิดความสามารถไว้ดูพี่ตัว ระดับพริสมาติกนะครับให้คุณอ่านใหม่ให้คุณอ่าน ว่ามันดีไหมเผื่อคุณมีตัวดีผมจะได้มาให้นะครับ แล้วก็ขอรับด้วยนะครับ